สวัสดีค่ะทุกคน Yaa Oagui Styles มาทักทายกับทุกคนนะคะ ห่างหายการทำคลิปไปเป็นเดือนเลยนะทุกคน คือยุ่งสุดๆใน3โลกนี้เลยนะคะ โอเค คลิปนี้นะยาก็อยู่บนเครื่องบินนะคะ ตอนนี้เครื่องก็กำลังจะลงแล้วเนาะ ยาพาทุกคนมาเที่ยวที่ไต้หวันนะคะ หรือ Taiwan ภาษาจีนนั่นเองนะคะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ 11:30 นนะ ยาไปที่สนามบินประมาณตี 1 ตี 2นะ เครื่องบินออกก็ประมาณเกือบ6โมงเช้าเดินทางโดย Lion Air นะคะ ยามาที่ไต้หวันในวันที่ 13 นะ เมษาก็เป็นวันสงกรานต์นั่นเองค่ะ แต่ว่าก็ทำคลิปเลทนะทุกคน ตอนนี้เครื่องก็จะ landing ลงที่สนามบินเถาหยวน Terminal 2 นะ เดี๋ยวเราก็จะพาทุกคนนะ ไปกิน ไปเที่ยว ไป shop กันนะคะทุกคน การเดินทางมาไต้หวันนะ ก็เป็นการเดินทางมาเที่ยวครั้งแรกของครอบครัวเราเลยนะคะ ก็ตอนแรกจะไปเที่ยวที่เมืองจีนเนาะ แต่ว่ามีตั๋วไต้หวันเหลือนะคะ เราก็เลยมาเที่ยวกันนะ ก็มาเที่ยวไต้หวันนะคะ ก็เป็น choice ที่ดีอีกหนึ่งประเทศนะ เพราะว่าค่าเงินของไต้หวันเนี่ยก็จะแพงกว่าเงินไทยประมาณบาทกว่าๆนะ ซึ่งมันก็น่าสนใจทีเดียวนะสำหรับคนที่ยังไม่เคยมาหรือว่าคนที่มาแล้วติดใจเนี่ยเขาก็จะมักต้องมารอบที่2หรือรอบที่3นะทุกคน อันนี้นะเราก็ถึงสนามบินแล้วนะ พี่อันจินก็เดินนำหน้าสุดเลย เดี๋ยวเราจะไปรับกระเป๋ากันนะ หลังจากรับกระเป๋าเราก็ไปที่เสี่ยงโชคนะ เพราะว่าเราได้ลงทะเบียนเสี่ยงโชคเงินรางวัล 5,000 บาทกับประเทศไต้หวันไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ทางอินเทอร์เน็ต แล้วเราก็ได้ QR code มาแล้ว นี่ก็เป็นไต้หวัน The Lucky Land นะ ที่ทุกคนนักท่องเที่ยวทุกคนเนี่ยก็จะมาเสี่ยงโชคกันนะ ว่าจะได้เงินรางวัล 5,000 บาท ไปใช้ในประเทศหรือเปล่านะคะก็ตอนนี้นะคะรู้สึกว่าเหมือนเพื่อนร่วมทริปของเรานะคะ จะได้รางวัล 5,000 บาทไปแล้วนะคะ แต่ว่ายังอึ้งๆอยู่นะว่าจริงหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะทุกคน เรา4คนนะคะก็จะจิ้มเงินรางวัลสแกน QR code ให้เรียบร้อยก่อนนะคะ ว่าเราจะได้รางวัลหรือเปล่าแต่สุดท้ายนะคะ 4 คนบ้านเราก็เฟลหมดนะคะทุกคนก็เพื่อนร่วมทริปของคุณป้าก็จะไปขึ้นเงินรางวัลนะ ก็จะได้เป็นพวก e-ticket หรือว่า voucher โรงแรมนะคะ ก็แล้วแต่ที่เราเลือกตอนที่เราลงทะเบียนทางอินเทอร์เน็ตเนาะเดี๋ยวเราก็จะออกจากสนามบินด้วยรถเช่านะคะที่คุณป้าติดต่อไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ
เอานี่ไปถึงบนรถ เอาเป๋าไปให้ป้าขึ้นมา ขึ้นหลังไม่ได้ ได้พับเป็นป้าพับให้หน่อยลูกจะนั่งหลัง นี่ก็เป็นรถที่เราเรียกมาเนาะ เต้นแนวเต้นแนวเต้นแนวเงี้ย
รถนี้นะคะก็ได้จองไว้ล่วงหน้าก่อนการเดินทางแล้วนะคะ
รีบจะได้นั่งสะดวก
ก็
ฮัลโหล
1,200 บาทไทยนะคะ
โหยหน้า
สำหรับเดินทาง 6 คน เพราะว่าบ้านเรามี 4 แล้วก็เพื่อนร่วมทริปมี
จากสนามบินนะ
2 นะ ก็เราจะจอยรถกันไปที่เข้าเมือง
เมื่อกี้ไปเฉียงที่
ไถเป่ยนะคะ ก็
ดอลไต้หวันได้เลย
เดี๋ยวเราก็จะไปพักกันแถวนั้นนะคะทุกคน
เพื่อนร่วมทริปได้ดิ
1,200 ก็หาร 6 นะคะ ก็คนละ 200 บาท ถือว่าคุ้มมากๆเลยนะคะ รถก็ใหญ่โตเย็นสบายด้วยนะจ๊ะ
เราจะไปที่โรงแรมก่อน
โอเคแล้วเดี๋ยวยาก็จะพาทุกคน เข้าเมืองนะ ก็จะถ่ายคลิปเป็นระยะระยะนะคะ
ลง Terminal
ก็ <laughs> ไม่รู้สถานที่แหละ แต่ว่าถ่ายวิวและบรรยากาศมาฝากเล็กน้อยเนาะ ก่อนที่จะถึงตัวเมืองไถเป่ยนะคะ ทุกคนก็คลิประหว่างทางนะคะ เดี๋ยวยาก็จะเมาท์มอยเล็กน้อยนะ ก็คือก่อนเดินทางเนี่ย ตอนแรกนะคะ โปรแกรมไม่ได้จะมาไต้หวันใช่ไหม แต่พอรู้ว่าจะมาไต้หวันเนี่ย คุณแม่แล้วก็น้องๆเนี่ยก็รู้สึกแบบว่าเซ็งเล็กน้อยนะคะ เพราะว่าคือถ้าเราไปเที่ยวเมืองจีนมาแล้วอ่ะ การมาเที่ยวไต้หวันน่ะ มันก็จะเหมือนกับไม่มีอะไรเที่ยวเนาะ สำหรับแบบความอลังการนะ อันเนี้ยพูดถึงความอลังการ เพราะว่าเมืองจีนเขาก็จะอลังการกว่า แต่ว่า ในทริปเนี้ยก็มาดูกันนะว่าจะมีความเปลี่ยนแปลงของความรู้สึกของเราหรือเปล่านะ ตอนนี้เรามาถึงไถเป่ยแล้วนะทุกคน ก็ใช้เวลาเดินทางประมาณ 50 นาทีนะคะ เข้ามาในตัวเมือง ก็มาเช็คอินที่โรงแรมนะ เราพักกันที่โรงแรม Hotel River View ค่ะ ตอนเข้ามาเนี่ยเราก็ยังเข้าเช็คอินไม่ได้เนาะ ก็ต้องฝากกระเป๋าไว้แบบนี้เลยนะทุกคน เดี๋ยวเราก็จะ ฝากไว้เสร็จเราก็จะไปเดินที่ซีเหมินติงกันนะ นี่และแล้วเราก็มาถึงที่ซีเหมินติงแล้วนะทุกคน อันนี้ก็เอาภาพนิ่งไปก่อนนะคะ นี่ค่ะซีเหมินติงค่ะกำลังเดินเล่นอยู่เลยนะ ตอนนี้นะก็ยังเดินทางด้วยกัน 6 คนนะคะ เดี๋ยวเราก็จะแยกย้ายกันไปต่างคนต่างเที่ยวนะคะ ก็เพื่อนร่วมทริปก็มี นั่งตั๋วเครื่องบินด้วยกันมา แล้วก็กลับด้วยกันนะคะ แล้วก็มีจอยรถจากสนามบินด้วยกัน หลังจากนั้นก็คือเราจะ
ซีเหมินติง
แยกกันเที่ยวนะคะ บ้านใครบ้านมันจ้าตอนนี้ก็อยู่
แหล่งช้อปปิ้ง
ในย่าน แหล่งที่คนไทยหรือว่าคนไต้หวันหรือใครๆที่จากทั่วโลกมาก็จะต้องมาที่นี่นะคะ ซีเหมินติงเป็นแหล่งรวบรวมช้อปปิ้งกินแล้วก็ เดินเล่นของ คนที่นี่นะคะ แล้วก็คนต่างชาติด้วยเนาะ เดี๋ยวเราก็จะไปแวะหาอะไรกินกันก่อนนะคะทุกคน
กินไหม
คือหิวมากนะ
กินเล่นๆ
ยังไม่ได้กินข้าวเช้าเลยนั่นเองนะจ๊ะ ตอนนี้นะคะก็เป็นเวลา บ่ายโมงแล้วนะคะ เดี๋ยวเรา ตามคุณป้าไปเนาะ นี่สองข้างทางก็จะมีของขาย น่ารักน่ารักน่ากินแบบ
ใหญ่น่ากินนะ
เรียกว่าอะไรอะสตรีทฟู้ดนะคะ แต่ว่าร้านเขาก็ดูน่ารักดีนะคะ ตอนแรกก็จะหาอะไรแบบกอกแกกกอกแกกข้างทางเนี่ยกินนะ แต่ว่านี่เลยคุณป้าแวะร้านนี้นะคะ ร้านนี้ก็ เสี่ยวหลงเปานะคะ ตอนที่เข้ามาเนี่ย ยาก็ไม่รู้ว่าคุณป้าเนี่ยเขา memory มาจากคลิปที่เขาดู ยูทูบเบอร์ต่างๆลงไว้หรือเปล่านะ ยาก็ถ่าย
เอา
บรรยากาศรอบนอกไปนะคะ ระหว่างที่คุณป้ากำลังหาทางเข้าเนาะ อันนี้เขาได้รางวัลด้วยนะในปี 19 แล้วก็ยังมีปี มีอะไรอีก 2-3 ปีเนี่ยยาจำไม่ได้แล้วยาอ่านที่เมนูนะคะทุกคนก็ได้รางวัลยอดเยี่ยมพวก เนื้อตุ๋นก๋วยเตี๋ยว หมูตุ๋น เสี่ยวหลงเป้า เกี๊ยว แล้วก็พวกผัดอะไรสักอย่างนึงนี่แหละ แล้วก็อันนี้เป็นน้ำจิ้มของเขานะ เราเข้ามาแล้วในร้านนะจ๊ะ จานแรกนะคะก็เป็นผัดกะหล่ำปีกับเนื้อตุ๋นนะ
ไหนเขาต้องกินเอ็น ติ้ง จิ้มมันไหนอร่อย
รสชาติเขาก็อร่อย
เอา ขอจิ้มไป
จานแรกนะคะก็หมดไปอย่างรวดเร็วค่ะทุกคน อร่อยดีนะทุกคน เดี๋ยวยาจะกลับไปทำบ้างนะที่เมืองไทย อันนี้ก็เป็นเกี๊ยวซ่านะ เกี๊ยวซ่านี้เป็นเกี๊ยวซ่าหมูกับกะหล่ำปีนะคะ เขาจะมีไส้กะหล่ำปีกับ
เปาหน่อย
ต้นกุยช่ายเนาะ แต่ว่ายาไม่ทานต้นกุยช่ายนะคะ
ของป้าไหนไส้อ่ะ
คุณป้าก็เลยสั่งแต่กะหล่ำปีมานะทุกคน
อ๋อ เดี๋ยวเราชิมเสี่ยวหลงเปาร้อนอีก อันนี้ทำไมเขาไม่เก็บไป
那个最好用汤匙吃，因为它有那是汤包，会烫。
เสีย
เราสั่งเกี๊ยวซ่าไป2ที่นะคะ แล้วก็เสี่ยวหลงเปาเนาะ ตอนที่อยู่ในร้านเนี่ยเรารอ เมนูนี้ค่อนข้างจะนานทีเดียวนะ เพราะว่าคนสั่งเยอะมากเลยนะคะ แต่ว่าตัด คลิปเอาก็ดูแป๊บเดียวได้กินเนาะ นี่ทุกคนดูเสี่ยวหลงเปาของเรา3ถาดใหญ่ๆเลยนะจ๊ะ เดี๋ยวเรามาชิมกันดีกว่าค่ะ ทุกคนค่ะบรรยากาศภายในร้านเนี่ยก็คนค่อนข้างจะแน่นนะคะ ยาก็ไม่ ได้ถ่ายแผน ในร้านเลยนะว่าโต๊ะอาหารเป็นยังไงอะไรนะ คนเยอะยาก็แบบเกรงใจคนอื่นเขาเนาะแล้วก็เสียงค่อนข้างดังมากๆเลยนะยาก็ขอเอา พากเสียงเอานะคะ เกี๊ยวซ่ากับเสี่ยวหลงเปาของเขานะคะ อร่อยมากนะทุกคน แต่สำหรับยานะว่า แป้งของเกี๊ยวซ่านะคะ มันหนาไปนิดนึงนะคะ แต่ว่า รวมๆแล้วมันก็อร่อยอ่ะทุกคนก็กินหมดเกลี้ยงเลยนะทุกคน แล้วก็ อันนี้นะเดี๋ยวยาจะพาทุกคนดูนะคะว่าสูตรที่ยาชอบกินนะคะ ก็จะใส่ ขิงนะคะ ลงไปในพริก พริกของเขาก็จะเป็นพริกป่นมันๆเนาะ แล้วก็เป็นอันนี้ยาจะไม่กิน จิ๊กโฉนะคะ ก็จะเป็นแบบซีอิ๊วนะคะ แล้วก็ใส่ขิงเยอะๆ โปะไว้บน เกี๊ยวซ่าแบบนี้เลยนะ แล้วก็อ้ามเลยค่ะทุกคน มันอร่อยนะ อยากจะบอกว่า กลิ่นขิงนะคะ มันแบบผสมกับเนื้อหมูกับกะหล่ำปีแล้วก็แป้งของเขานะคะ ร้อนๆเนี่ยอร่อยดีแท้เลยนะจ๊ะ ส่วนเสี่ยวหลงเปานั้นนะคะ ก็ คนขายนะคะ เขาแบบ อาจจะคิดว่าเราไม่เคยกินนะคะ เขาก็จะบอกว่าระวังน้ำมันจะไหลนะ ให้ใช้ช้อนตักอะไรประมาณนี้เนาะ ก็ เวลากินเสี่ยวหลงเปาก็ใช้ช้อนนะคะ เพราะว่าเสี่ยวหลงเปาเนี่ยข้างในก็จะมีน้ำซุปของเนื้อหมูนะคะ แล้วก็ไส้ที่อยู่ข้างในนะคะ ถ้าเกิดเราไปใช้ตะเกียบเนี่ย มันอาจจะทำให้เสี่ยวหลงเปาเนี่ยแตกนะคะ แล้วเราก็จะไม่ได้ซดน้ำร้อนๆที่อยู่ข้างในที่มันละมุนลิ้น ประมาณนั้นเลยนะทุกคน ก็ใช้ช้อนนะคะ แล้วก็ใช้น้ำจิ้มเดียวกันกับเกี๊ยวซ่าเลยนะทุกคน แต่ถ้าสำหรับคนที่ทานจิ๊กโฉ่วเขาก็ทานได้นะ นี่ของยาก็เป็นซีอิ๊วล้วนนะคะ แล้วก็ขิงโปะแบบนี้เลยนะจ๊ะ นี่แล้วก็ดูหน้าฟินๆของยานะคะ คือแบบ <laughs> ยาก็ไม่กล้า acting เยอะนะ เพราะว่า เขินลูกนะจ๊ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ ทุกคนคือแบบว่าโต๊ะเขาเนี่ยค่อนข้างจะเล็กนะ ยาก็จะแบบ ตั้งกล้องแบบหน้าใหญ่ๆแบบนี้ใกล้ๆแบบนี้เลยนะ มันก็จะไม่ได้เห็นแบบฟีลอาหารเท่าไหร่นะทุกคน ก็เอาประมาณนี้แล้วกันนะ บางที่บางสถานที่มันก็ไม่สะดวกนะคะ แล้วก็เด็กๆทุกคนนะ ทุกคนเขาก็หิวนะ เขาไม่มีใครสนใจจะมาถ่ายคลิปให้แม่อยู่แล้วนะคะ แบบว่าลูกยาเขาก็เป็นตัวของเขาเองนะคะ อันนี้ยาก็สั่งมาเพิ่มนะคะ เป็นผัดกะหล่ำปีใส่ ไส้หมูนะคะ เป็นไส้ใหญ่ซึ่งคุณปาชอบกินมากๆนะ และยาก็จะบอกว่า มันอร่อยดีงามมากทุกคน แล้วก็หมดอีกแล้วจ้า สรุป หมดทุกอย่างนะจ้า ร้านนี้โอเคและอร่อยมากค่ะ บ๊ายบาย